ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกินกล้วย หลังจากที่เราโพสต์รูปกล้วยลงไปวันนั้นครับผม กล้วยหอมใหญ่ ดูดิพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะลองกินกล้วยบ้างครับผมเนาะ ลูกใหญ่ๆ หัวกระป๋องนะครับผม มาลองว่ารสชาติเขาจะเป็นจั่งใด รู้สึกว่าเปลือกค่อนข้างบางนะครับผมเนาะ เปลือกบาง แต่ว่าเดี๋ยวบ่ทันรู้ว่ารสชาติจะเป็นไง ลักษณะเนื้อกันสิพี่น้อง ผมกัดหัวไปแล้วซิมเบิ่งมา เนื้อก็จะเป็นเหลืองๆ ครับผมเนาะ เหลืองๆ โอเคครับผม เดี๋ยวจะมาลองกินกันว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เต็มปากเลยนะครับผม รสชาติติดแข้วเลยพี่น้อง ติดแข้วจักหน่อย ออกเปรี้ยวๆ ครับผม เหมือนกล้วยส้มอะพี่น้อง แต่ว่าผมว่าเอาไปเฮ็ดขนมน่าจะเวิร์กกว่าครับผมเนาะ กินก็ได้ครับผม กินลูกเดียวก็น่าจะอิ่ม อิ่มไปมื้อหนึ่งครับผมเนาะ ถ้ากินไปคันหิวแฮงๆ พี่น้อง แต่ผมว่าน่าจะเอาไปเฮ็ดขนมหรือว่าปั่นใส่เวย์จั่งซี้น่าจะโอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวจะลองไว้ปั่นใส่เวย์มื้ออื่นพร้อมครับผม เดี๋ยวลองกินมันก่อนจักสองสามคำ เฮ็ดขนม ผมว่าโอเคที่สุดละ บ่เหมาะกินเล่นนะ ผมว่าแล้วแต่คนมักนะผมเนาะ ผมว่ามันจะออกเปรี้ยวๆ ซะเยอะ เดี๋ยวกินข้าวเย็นบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวไว้ปั่นผสมกับเวย์โปรตีนพรุ่งนี้ครับผมเนาะ โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ มารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บๆ